สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกซานเอฟเฟริชิมาเอาชนะอุรุวัตเรดไดมอนด์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และนาโกย่าแกมปัสพ่ายกับน่านคาชิมะแอตเลอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลไทยลีก นครปฐมเสมอเมืองทองยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลไทยลีก สอง จันทบุรีเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ วิลเลียมทเวพ่ายกับด้านโรด้าเจซีไป สอง ประตูต่อ สาม วีวีเฟนโลเสมอ เอฟ ซี เอลเฟน สอง ประตูต่อ สอง โคนิงเกนเสมอเฮลมอสสปอร์ตไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เอมเมนเอาชนะคัมบู สอง ประตูต่อ ศูนย์ เดอะกราฟสครับเอาชนะเดนบอส สอง ประตูต่อ ศูนย์ และเดนฮาร์ดเสมอ เอ็ม วี วี มาดริดไป สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไมน์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซาอุดีลีก อันลียัดเสมออันลาเฮดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อันตาวอนเอาชนะอันคาดูสไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และอันฟาเตนะครับเสมอดามัดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทักนะครับเอาชนะเฮเลเคิลไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เรอัลบายาโดลิดครับเอาชนะเรอัลโอเบโดไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกา สอง ของเยอรมัน เวลเฮนพ่ายกับด้านพาดาบอนไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และโฮเทนคิวพ่ายกับทางด้านซังเปาลีไป สาม ประตูต่อ สี่ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย บีอิตาลี โคเซนซ่าพ่ายกับด้านซัมโดเรียไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี ซัมซุนสเปอร์เอาชนะลิเช่สเปอร์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก เลนดอสเอาชนะลิงบี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ วีแกนเสมอเชอร์เนมไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลี โบโลญญาเอาชนะเวโรนาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เม็ดพ่ายกับด้านโอลิมปิกลียงไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ โคเวนทรีซิตี้พ่ายกับด้านเพสตันนอร์ทเอนไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม และลีดยูไนเต็ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เรอัลโซเซดาดพ่ายกับด้านวิยาเรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม โอเคนะครับผมในการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ